สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์ม นะครับ ทักทาย เอฟ ซี นะครับยามบ่ายแบบนี้นะนะครับทุกท่าน คลิปนี้นะครับแมงกาบี้ก็จะมาบอกว่าก่อนที่แมงกาบี้จะเดินทางไปถ่ายคอนเทนต์ ที่ต่างจังหวัดนะครับก็จะทำโรงทาน ในรอบของปีใหม่ก็คือสองห้าหกแปด ปีนี้ก็คือทำเดือนทำเดือนมีนาคมนะครับต้นเดือนมีนาคม ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะครับของป้ายอมนะครับ เราก็จะทำที่นี่ที่ศาลปู่ตา ใครขี่รถผ่านไปผ่านมาหรือชาวบ้านหรือใครก็ได้ก็สามารถมากินก๋วยเตี๋ยวฟรีณที่นี้ได้เลยนะครับทุกท่าน ส่วนรายละเอียด วันที่ที่ผมจะทำโรงทานเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่นี่นะครับที่ศาลปู่ตานะยังยังไม่ระบุวันที่นะครับ ก็คือตอนนี้ขอให้แมงกะบี้เคลียร์ ที่ศาลปู่ตานะครับให้แล้วเสร็จก่อนแล้วก็ เคลียร์จุดบริเวณที่บ้านให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะเดินทางนะครับ ก็จะทำโรงทานหนึ่งวัน นะครับทุกท่าน นะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นเลิกยามงามดีนะครับแล้วก็ได้ได้ได้ทำโรงทานที่นี่แล้วก็อุทิศบุญนะครับให้กับปู่ตานะครับ ก็ปู่ตาจะได้บุญกุศลนะครับจากการที่เราถวายทาน นะครับผมในครั้งนี้เนาะเพราะว่า ผมเองก็ต้องขอปู่ตานะขอพรปู่ตารอบนี้ นะครับถ้าผมไม่ถ่ายคอนเทนต์นะเนาะก็อยากจะ มีเงินมีทองกลับมานะครับ ในอนาคตนะครับในอนาคตถ้าเราได้มีเงินมีทองกลับมาสมใจอยากนะครับ ก็แน่นอนครับไม่ลืมปู่ตาแน่นอนก็คือ ในอนาคตจะสร้างศาลปู่ตาให้เป็นแบบมาตรฐาน นะครับก็คือเป็น เสาปูนโครงเหล็กหลังคาเมทัลชีต นะครับประมาณนี้นะก็คือทำประมาณนี้แหละครับน้อยๆอย่างนี้แหละไม่เยอะ นะครับ เพราะว่าศาลเนาะก็ก็ไม่เหมือนไม่เหมือนบ้านนะครับทำไม่ไม่ได้หลังใหญ่ นะครับเราก็ต้องไปหาเงินหาทองก่อน นะครับแต่ว่า เราจะทำการ ทำโรงทานก่อนนะครับ เพื่อให้ ปู่ตาเนี่ยเขาได้เขาได้บุญนะฮะ ก็แน่นอนครับถ้าปู่ตาได้บุญแล้วเนี่ยปู่ตาก็จะให้พรเราได้ได้สำเร็จนะทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับที่ อยากจะขอพรปู่ตานะครับ ก็ขอพรได้เลยนะครับในคลิปนี้นะ นะครับ ปู่ตาที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ ผมไปหารูปปั้นมาแล้วมันหายากนะครับ แล้วได้เจอ รูปปั้นปู่ชีวกนะครับอันนี้เป็นปู่ชีวกอะนะ คือเป็นองค์สมมุตินะครับทุกท่านก็เลยได้นำ องค์ปู่ชีวกเนี่ยมาเป็นตัวแทนของปู่ตาเพราะว่าเราหารูปปั้นอื่นๆไม่มี นะครับ อ่า นี่นะทุกท่านนะครับที่ศาลปู่ตานะ และนี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะทุกท่านนะครับที่ เอ่อแมงกาบี้จัดทำโรงทานที่ศาลปู่ตาไม่เคยทำมาก่อนนะ นะครับไม่ไม่เคยทำมาก่อนเลย นะครับ อืม อันนี้ตัวหนังสือนะผมผมเขียนเองนะ นะครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะเขียนใหม่นะครับทุกท่านเพราะว่าสีสีมันจืดจางไปแล้วครับ สีมันจืดจางไปแล้วเดี๋ยวเราจะเขียนใหม่นะครับทุกท่าน อ่านะครับเดี๋ยวทำป้ายป้ายใหม่นะครับ ส่วนข้างในก็เติมเติมสีเอา นะครับข้างในก็เติมสีเอาครับแต่ว่าตรงนี้มันเป็นป้ายข้างหน้าก็จะ อ่าทาสีขาวใหม่แล้วก็เขียนเป็น อ่าอันนี้เป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับ เป็นกระป๋องสีน้ำมัน นะครับทุกท่าน เดี๋ยวเราไปเข้าร่มก่อนเนาะทุกคนเนาะนะครับ เนี่ยถ้าทำถ้าทำเอี่ยมแล้วนะ เอฟ ซี จะไม่เห็นความรกเลยนะ ถ้า เอฟ ซี มองไกลๆก็จะเห็นแบบเป็นดิน เรียบๆอย่างอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ผมก็จะกวาดใบไม้ ทุกๆวันนะครับเนี่ยทำให้เรียบปุ๊บก็ กวาดใบไม้ปรับพื้นดินก็จะดูสวยงามนะทุกท่านนะครับ อ่า นี่นะครับก็คือ ก็คิดว่าให้ให้รถก๋วยเตี๋ยวนะครับก็มาอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยมามาอยู่ มามาตั้งอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยมาตั้งอยู่ตรงนี้เลยเพราะว่าตรงเนี้ยกว้างแล้วร่ม นะครับช่วงเช้าอ่าประมาณ ตั้งแต่ อ่าหลังหลังเที่ยงไปต้นไปนะก็คือพระอ่าพระนะครับ เอาง่ายๆก็คือว่าแมงกะบี้ก็นิมนต์พระมานะทุกคนนะ นะครับนิมนต์พระมาด้วยนะครับ ครับรายละเอียดนะครับก็คือว่า ก็เหมือนที่ผมเคยทำโรงทาน ที่ที่วัดแล้วก็โรงเรียนนะนะ นะครับ ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วก็คือทำโรงเรียนที่เอ่อทำโรงทานที่โรงเรียน บ้านหนองจิก นะครับแล้วก็ เอ่อไปทำโรงทานที่โรงเรียนบ้าน บ้านหนองแม่นานะครับบ้านแมงกะพรุนนะ ปีที่แล้วนะที่ผมทำโรงทานนะนะ ปีนี้ก็คือผมทำโรงทานที่ ศาลปู่ตา นะครับ ก็คือเราก็ตั้งใจที่จะให้ผลบุญนี้ก็ เราก็อุทิศให้กับปู่ตาด้วยนะครับทุกท่าน นะครับ อุทิศบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ช่วยคุ้มครองเราแล้วก็ คนที่มากราบไหว้ที่เขาขอและเขาสมหวัง นะครับ ก็ผมก็ไม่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 ได้ทำอะไรเยอะมากมายนะก็มีแบบ นิมนต์พระมาฉันเพล ที่นี่ นะครับแล้วก็ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวก็คือไม่ไม่ไม่ได้เลี้ยง เยอะมากนะครับก็คือ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะมากินได้นะครับแต่ผมก็ต้องดูก่อนว่าผม จะทำประมาณเท่าไหร่ก็คือหลักพันนั่นแหละครับ ประมาณ สองพัน สามพัน นะครับประประมาณนี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ อ่ามันก็น่าจะประมาณสามสิบอะนะ ประมาณน่าจะประมาณถ้วยละสามสิบบาท ก็ได้ได้เท่าไหร่กี่ถ้วยนะครับผม ก็การทำครั้งนี้ผมผมไม่ได้ทำใหญ่นะไม่ได้ทำใหญ่ นะครับ เพราะว่าทำใหญ่ใช้เงินหมด โหเป็นหมื่นทุกคนนะครับอันนี้เราทำเท่าที่ได้นะ นะครับ ก็คือผมก็เหมา ก๋วยเตี๋ยว ก็คือร้านป้ายอมเนี่ยเขา เป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงนะ เขาทำพ่วงข้างแล้วก็คือขายก๋วยเตี๋ยวแบบขี่รถมอเตอร์ไซค์ ไปได้ทุกที่ ผมก็ให้ป้ายอมนะขี่มอเตอร์ไซค์มาตรงนี้เลย นะครับมาตั้งจุดที่ศาลปู่ตาเลยนะครับ อ่าแต่แต่ว่าผมก็จะทำป้ายนะ ทำป้ายบอกว่าทานก๋วยเตี๋ยวฟรี นะครับที่ที่ตรงนี้นะทานก๋วยเตี๋ยวฟรีเลยนะ แน่นอนครับ คำว่าของฟรียังไงใครใครก็ชอบเนาะนะครับเพราะว่าเรา เราก็ถือว่าเราด้วยช่วยทำบุญ นะครับสำหรับ คนที่ผ่านไปผ่านมาแต่ว่าก็แล้วแต่เนาะว่าว่าใครจะกินหรือไม่กินนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนเนาะนะครับ ก็ยังไม่ใช่นะตอนนี้นะครับก็คือให้ผมเคลียร์ จุดบริเวณที่ป่าให้แล้วเสร็จก่อนนะครับแล้วก็ ผมไปเคลียร์เรื่อง ที่บ้านก่อนเรื่องห้องก่อนทำอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็จะหาวันที่เหมาะสม นะครับในการจัดทำโรงทาน ในครั้งนี้ นะครับ อันนี้ต้องบอกกับ เอฟ ซี นะครับว่าโรงทานเนี่ยเป็นเงินผม จากจากเงินเดือนผมผมอ่า ก็คือเราเจียดจากเงินอ่าเงินเดือนของเราเนี่ยมาทำบุญ นะครับ ส่วน เอฟ ซี นะครับคนที่ จะร่วม ได้ครับได้ครับผมไม่เคยไม่เคยไม่เคยห้าม นะครับ แล้วก็สาธุโมนาด้วยถ้า เอฟ ซี จะร่วมนะครับ ก็คือ เอฟ ซี ร่วมน่ะก็คือเป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวต่อชามนะทุกคนนะ ถ้าถ้า เอฟ ซี จะร่วมก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปถามป้ายอมอีกทีนึงว่า ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชามละกี่บาท ถ้าสมมุติว่าชามละสามสิบบาทนะครับ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ว่าจะจะร่วมทำบุญกี่ชามใช่ไหมอย่างอย่างผมเนี่ยอะ ผมทุ่มไปแล้ว สามพัน นะครับแมงกาบี้ทุ่มทุนไปแล้ว สามพัน นะครับ เราก็ไม่รู้นะว่าได้ได้ได้กี่ชามนะ ถ้า เอฟ ซี แบบอยากจะร่วมบุญด้วยได้หมดครับ ตั้งแต่ชามหนึ่งเป็นต้นไปได้หมดครับนะ สามสิบบาทหกสิบบาทร้อยหนึ่งก็แล้วแต่ความศรัทธาก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกท่านนะครับ ก็เป็นก็ถือว่าเป็นเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นการบอกบุญนะครับ ก่อนที่เราจะได้ไปถ่ายคอนเทนต์ข้างนอกนะครับผม อ่า ผมก็ถือว่าเออผมได้ทำบุญก่อนที่จะไปทำงานก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งมงคลนะนะที่เราอยากทำนะครับ ถ้าใครติดตามผมมาตลอดนะครับนะครับ ผมทำลงลงทานบ่อยนะนะครับ ถึงผมอาจจะไม่ค่อยมีนะ คือมันอาจจะไม่มีแค่บางช่วงครับ แต่ช่วงที่ผมพอมีเงินอ่ะ ผมก็ทำบุญ ช่วงไหนที่เราไม่ไม่ได้มีเงินอ่ะ เราก็ใช้เงินอย่างประหยัดนะครับ อย่างช่วงนี้ผมกลับมาอยู่บ้าน ผมอาจจะไม่ค่อยมีเงินนะครับ อ่ามันมันก็แล้วแต่ช่วงอะนะนะครับ คือคนเรามันมีขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อย่าคิดว่าเราจะไม่มีตลอดไป เราต้องเราต้องคิดเสียว่าเราก็หาเงินได้เยอะๆเหมือนคนอื่นได้นะครับ เราเชื่อมั่นในตัวเองนะครับทุกท่าน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ